พฤติกรรมของกัมพูชาในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพกัมพูชานะครับผิดอนุสัญญาออตตาวาในสามเรื่องมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลไว้ในครอบครองซึ่งออตตาวาเนี่ยเขาไม่ให้มีมีการผลิตด้วยนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องการผลิตนะครับแต่หลักฐานพบว่า นะครับทหารกัมพูชาเอาทุ่นระเบิดและรถถังมาดัดแปลงเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอันนี้ผมถือว่าเป็นการผลิตด้วยมีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเป็นทุ่นระเบิดใหม่ขอบใจทหารกัมพูชาบางคนนะครับที่บันทึกหลักฐานเอาไว้ให้เราจากการตรวจพบหลักฐานที่บ้านสามหลังนะครับเราเซ็น Joint Declaration ในวันที่ ยี่สิบหก แต่มาวางวันที่ สามสิบ นั่นคือเขาไม่ได้บัตรตาม Joint Declaration อย่างชัดเจนพฤติกรรมข้อสองคือทหารกัมพูชานะครับใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นทางทหารสามที่ปราสาทตาควายปราสาทพระวิหารปราสาทคณา อันที่สามทหารกัมพูชาใช้ชุมชนเป็นที่ตั้งยิงอาวุธหนักก็คือใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เวลายิงเสร็จแล้วก็เข้าที่ตั้งชุมชนสื่อมวลชนนึงได้สงสัยว่าทำไมเราทำลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ก็เพราะเราเคารพกติกาไงฮะเราไม่ไปยิงในที่เป็นที่หมายพลเรือนพฤติกรรมที่สี่ก็คือใช้อาคารพลเรือนนะครับเป็นที่ตั้งทางทหารและเป็นคลังอาวุธแต่ก็ทำให้เรายิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะไปใช้พวก ลังสแกมเมอร์นะครับบ่อนคาสิโนเป็นที่ตั้งนะครับเราก็เลย นะครับทำลายที่ตั้งทางทหารเรามุ่งที่ตั้งทางทหารนะฮะเราไม่ใช่ว่ายิงลังสแกมเมอร์เป็นหลักนะครับพฤติกรรมที่ห้าก็คือกัมพูชามักใช้พลเรือนเป็นโล่ หลายครั้งที่ผ่านมานะครับพลเรือนกัมพูชาทหารกัมพูชานะครับใช้พลเรือนเป็นโล่ ก็คือแม้กระทั่งใช้พลเรือนมาต่อสู้กับเรา นะครับก็คือท่านจะเห็นคลิปใช่ไหมครับที่มีผู้หญิงนะครับใส่เสื้อทหารนุ่งกางเกงสีชมพูนะครับยิงสู้กับทหารไทย อย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปทำอะไรแล้วเขาเสียชีวิตกัมพูชาก็จะโจมตี ทหารไทยว่าทำร้ายพลเรือนอย่างนี้ห้าข้อเนี่ยคือฐานคิดของผม